นักแสดงเกาหลีคนนี้แทบหน้ามืดเมื่อรู้ว่าลิซ่าจ่ายเงินสดซื้อบ้านค่ะ ราคา เจ็ดจุดห้า พันล้านวอน ลิซ่าฉลาดเลือกย่านซองบุกดงเพราะแบบนี้ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวบลิงทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตเกี่ยวกับการซื้อบ้านของน้องลิซ่ากันสักนิดนึงค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวของสื่อเกาหลีนะคะ ว่าลิซ่าควักเงินซื้อบ้านค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวสามชั้นนะคะ ที่ย่านซองบุกดงค่ะ ใจกลางกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ มูลค่ากว่า เจ็ดจุดห้า พันล้านวอน หรือราวประมาณ สองร้อย ล้านกว่าบาทไทยค่ะ ล่าสุดทางรายการเกาหลีมีการเริ่มออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันแล้วนะคะทางช่อง YouTube ของ ที วี เอ็น ลงรายการนี้ที่มีดารานักแสดงก็ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับการซื้อบ้านของเจนนี่และลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ ก็ทำเอาพี่คนนี้นะคะ เป็นต้องแสดงอาการวูบออกมาค่ะ คืออึ้งทึ่งหนักหลังรู้ว่าลิซ่าซื้อบ้านย่านซองบุกดงด้วยเงินสดค่ะ ด้วยราคา เจ็ดจุดห้า พันล้านวอน หรือราวประมาณ สองร้อย ล้านบาทไทยค่ะ ย่านนี้นะคะก็เป็นย่านอยู่ตีนเขาค่ะ ที่มีราคาสูง มีความปลอดภัยที่สูง เงียบสงบ มีความเป็นส่วนตัวได้เป็นอย่างดีค่ะ ไม่ใช่ย่านเศรษฐกิจที่สามารถราคาขึ้นง่ายอะไรประมาณนี้นะคะ แต่น้องลิซ่าเลือกย่านที่อยู่ห่างไกลออกมาค่ะ ด้วยความสงบเป็นส่วนตัว สะดวกต่อการทำงานอีกด้วย ซึ่งบ้านเดี่ยวของน้องลิซ่าค่ะ เป็นบ้านสองชั้น มีชั้นใต้ดินหนึ่งค่ะ รวมเป็นสามชั้น ลักษณะภายในบ้านนะคะ บรรยากาศก็ดี ดูร่มรื่นนะคะ สงบตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ด้วยความที่ลิซ่ามีอิทธิพลดังระดับโลกขนาดนี้นะคะ จึงไม่เป็นที่น่าแปลกใจเลยค่ะ ที่น้องจะสามารถซื้อบ้านด้วยเงินสดที่เกาหลีใต้ แล้วน้องนะคะก็ต้องเสียค่าภาษีที่สูงด้วยละค่ะ เพราะน้องลิซ่าเป็นชาวต่างชาตินั่นเองค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เช่นเคยนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ